ปั่นมาเจ้าเราครับแม่นอ <laughs> ฮ้อนกันนี่ ฮ้อนอยู่นะครับเนาะ ครับผมสวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้ผมก็ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการทำสนามที่เหมาะสมกับการเล่นเกม G-Folk Woodball พา 3 ของเราไปแล้วนะฮะ คลิปนี้ผมก็เลยอยากจะพาท่านผู้ชมมารีวิวสนามที่ผมทำ ค้างไว้อยู่นะยังไม่แล้วเสร็จ 100% นะฮะแต่ก็พอให้เด็กๆเล่นได้แล้วนะฮะก็ ถือว่าหลายๆคนให้ความสนใจอยู่นะฮะก็มาดูครับว่าสนามที่ทำออกมาณตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์เต็มร้อยมีลักษณะอย่างไรนะฮะ เดี๋ยวมาเริ่มจากสนามที่1ก่อนนะฮะ นี่ครับลักษณะของการทำสนาม เส้นขอบสนามหรือขอบเส้นขอบเกตเนี่ยสนามแรกผมจะเริ่มจากตรงนี้เลยนะฮะ ระยะ 10 เมตรครับสนามที่1ผมเริ่มต้นที่10 เมตรนะฮะด้านซ้ายมือผมก็จะเป็นขอบที่ทำจากไม้ไผ่นะฮะเริ่มต้นจากไม้ไผ่เหมือนกันนะฮะ สำหรับพื้นสนามณตอนนี้นี่เป็นดินนะฮะที่มันเป็นดินบดอัดแน่นนะครับแล้วก็มีเมล็ดเม็ด หินกรวด ที่ การทำถนนนะฮะมันก็จะมีปนมากับดินบ้างนะฮะ ก็ ยังถือว่ายังไม่เรียบ 100% นะแต่พอสักพักหนึ่งผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะเรียบขึ้นครับว่าตอนนี้เริ่มมีคนมาตีมาเล่นเดี๋ยวการเดินการตีก็จะทำให้ เม็ดกรวดหินพวกนี้ ค่อยๆออกไปจากสนามแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้นนะฮะ อันนี้ครับขอบสนามกับเกตห่างประมาณ1 เมตรครับ สวัสดีครับ <laughs> แล้วก็นี่ฮะเริ่มมีคนมาวิ่งออกกำลังกายแล้วเด็กๆคนจะมาครับ สนามมีความลาดเอียงนิดนึงนะฮะ ส่วนอันนี้ก็เป็นผลงานจากน้องควายนะฮะมีช่วงหน้าฝน ควายหลุดมาอาจจะเดินมาทำให้พื้นสนามเหยียบพื้นสนามเสียหายนิดหน่อย แต่ผมก็มีการนี่ฮะปรับซ่อม เรียบร้อยเป็นบางสนามแล้วนะฮะตรงบางจุดก็ยังไม่สามารถปรับซ่อมได้เดี๋ยวรอให้ดินมันนุ่มอีกนิดหนึ่ง สำหรับสนามที่2นี่ระยะจากเริ่มต้นไปตรงนู้นผมทำไว้15 เมตรครับผมจะใช้หลักการในเรื่องของการเพิ่มความยาวของสนาม เป็นเอกลักษณ์ของที่นี่นะฮะไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกับผมทุกสนามถ้าใครจะทำนะก็คือสนามแรกผมจะเริ่มต้นจาก10นะฮะสนามที่2 15สนามที่3 30สนามที่4 35ค่อยๆขยับเพิ่มระยะไป สนามละ5เมตรครับก็จะเป็น10 15 20 25 30 35 40 45 50 55 60 65 12สนามของผมก็คือเป็นระยะตรงหมดเลยนะฮะที่หนองเลงทรายนะฮะ จะมีสนาม2ก็15เมตร เล่นพา3ได้หมดเลยนะฮะ แล้วก็ สนามที่3ก็จะเป็น20เมตรครับนี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ ที่ผมออกแบบลักษณะนี้นะฮะเพราะว่าให้เหมาะกับสภาพของสนามของหนองเลงทรายนั่นก็คือ มันเป็นไหล่ถนนซึ่งมันจะตรงหมด ทุกสนามจะไม่มีตัว L หรือตัว V เลยเพราะฉะนั้นผมจึงทำให้สนามตรงนี้เหมาะสำหรับการเล่น ทั้ง G-Folk พา3แล้วก็ G-Folk Gate in 1 ครับ ในอนาคตนะฮะในเรื่องของการฝึกการเสิร์ฟของ G-Folk ก็จะใช้เกม G-Folk Gate in 1 เป็นแบบฝึกหัดในการฝึกเสิร์ฟนะเพราะฉะนั้นระยะที่เสิร์ฟก็จะมีระยะตั้งแต่10เมตร15เมตร20จนถึง65เมตรเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับนักกีฬาท่านไหนที่ห่วงว่าการเล่น G-Folk พา3แล้วมันไม่สนุกเพราะว่ามันขาดการสวิงลูกไกลก็ไม่ต้องห่วงครับเรามีเกมสำหรับการเสิร์ฟนั่นก็คือ G-Folk Gate in 1 นั่นเองและสนามนี้ก็เหมาะสำหรับการเล่นได้ทั้ง2เกมครับ นี่ครับ 10 15 20 เมตรนะฮะสามารถยิง gate in one ระยะ20 เมตรได้นะฮะ สมมติว่าสนาม20 เมตรนี้ถ้าบวกลบออกประมาณ 2-3 เมตรก็ประมาณ18 เมตรครับเพราะว่าระยะที่เราปัก gate กับระยะเสิร์ฟมันก็จะล่นเข้ามาในสนามรวมกันแล้วก็ไม่น่าจะเกิน3 เมตร ก็ประมาณ ระยะยิงก็จะอยู่ประมาณ18 เมตรสำหรับ อันนี้ก็25 เมตรก็ระยะยิงก็ตกประมาณ22 ถึง 23 เมตรครับ นี่ฮะ ยิงครั้งเดียวให้เข้า gate เลยนะฮะนี่คือ gate in one นะฮะหลังจากนั้น เกมของ G-Folk นี่ออกแบบได้หลายหลายรูปแบบมากครับคือกำหนดการแข่งขันให้กับสมาชิกได้เล่นกันได้หลายรูปแบบทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่การตกลงกันนะฮะว่าเราจะประลองฝีมือกันในลักษณะไหน มันจึงยากมากครับสำหรับการทำกฎกติกาชัดเจนตายตัวของ G-Folk นะครับเป็นการเล่นเกมที่ประยุกต์ได้ตามสถานการณ์ตามความต้องการของนักกีฬาแต่ก็มี กฎกติกาหลักอยู่นะฮะ ส่วนจะเป็นกฎกติกาหลักแบบไหนนั้นก็อย่างที่บอกครับว่าเราจะมีการทำคลิป อธิบายรายละเอียดให้สมาชิกได้เข้าใจนะเพราะหลายๆท่านยังนึกภาพตาม G-Folk ไม่ออกนะฮะว่า มันคืออะไรนะฮะบางทีบอกอย่างนี้ไปทำอีกอย่างหรือทำอีกอย่างได้ทำอย่างอีกอย่างไม่ได้ผมก็ พยายามจะ ไม่ ไม่ระบุให้ชัดเจนนะเนื่องจากอยากให้ทุกท่านได้มาลองสัมผัส เองนะเพราะความแปลกของ G-Folk นี่แหละทำให้แต่ละท่านตามไม่ค่อยทันแต่บอกได้เลยครับว่าถ้าท่านติดตาม G-Folk มาเรื่อยๆมาถึงณวันนี้ตั้งแต่เกม G-Folk TJ 210 เมื่อหลายปีก่อนจนมาถึง G-Folk พา3ณปัจจุบันนี้ เกมนี้ได้ถูก ปรับปรุงใช้เวลาคิดแก้ไขจุดบกพร่องมาเยอะมากจนคิดว่าเป็นเกมที่ใกล้จะสมบูรณ์แบบแล้วนะฮะ แล้วก็จะสามารถต่อยอดได้อีกหลายๆอย่างแต่ตอนนี้ขออุบไว้ก่อนนะฮะเอาเท่าที่เราทำได้แล้วก็ทำให้ท่านเห็นก่อน นี่ครับจำนวนเกตผมทำไว้ตอนนี้9เกตแล้วนะฮะ นี่ฮะจนสุดนู่นเลยส่วนฝั่งนู้นผมยังไม่ได้ ทำความสะอาดพื้นสนามครับยังเป็นกรวดกับก้อนหินอยู่ ยังไม่ได้กวาดนะฮะสำหรับอุปกรณ์ในการทำสนามผมก็อยู่ในรถคันนี้แล้วนะฮะ นี่ฮะไม้กวาดทางมะพร้าวมีค้อนมี อะไรเรียบร้อย ยังไงก็ฝากให้ทุกท่านได้ติดตามให้กำลังใจการทำงานของ G-Folk กันต่อไปแล้วก็ปลายปีนี้ คิดว่าน่าจะเปิดตัวสนาม G-Folk Woodball ที่ หนองเล็งทรายได้อย่างเต็ม 100% ก็ ถือโอกาสนี้บอกให้กับสมาชิกทุกๆท่านได้เตรียมตัวกันก่อนนะฮะมาประลองฝีมือมาเรียนรู้เกม G-Folk Woodball กันอย่างที่บอกไว้สนามวูดบอลที่หนองเล็งทรายไม่ใช่แค่สนามแข่งนะแต่เป็นสวนสนุกของคนรักกีฬาวูดบอล เกมวูดบอล G-Folk ตอบโจทย์ท่านได้ถ้าท่านเล่น G-Folk Woodball พา3ได้เก่ง เมื่อนั้นท่านสามารถ ไปเล่นกีฬาวูดบอลได้อย่างช่ำชองแน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมีแนะนำในเรื่องของการตี ลูกให้ตรงด้วยนะฮะสมาชิกถามมาผมลืม เดี๋ยวผมคงจะต้องทำคลิปอธิบายให้อีกคลิปหนึ่งเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ลองหน่อยไหมครับ
ยังครับยัง
<laughs>